วันที่ หนึ่ง เจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ ได้ทำการอัปเดตลงตู้กาชาตัวดำในเซิร์ฟเวอร์จีน และส่วนวันที่ แปด อุปกรณ์เฉพาะของเขาก็จะตามมาแบบติดๆ ซึ่งรายละเอียดความสามารถ skill ของเขาแบบปกติเพื่อนๆก็น่าจะทราบโดยลึกกันแล้วนะว่าเจ้าตัวละครของเขาณตรงนี้มันทำอะไรได้บ้างแล้วมันโกงขนาดไหนแต่เอาเป็นว่าในวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกจัดหนักจัดเต็มกันอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับรายละเอียด skill ต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะสามดาวเมื่อเราอัพไปแล้วมันดียังไงบ้าง ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการอัพห้าดาวเหลือง และก็ห้าดาวม่วงนะตรงนี้ เมื่อเราอัปเกรดจนเสร็จสิ้น passive skill ติดตัวของเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงโดดเด่นกันไปบ้าง และที่สำคัญไฮไลท์สุดๆเลยนั่นก็คือ passive skill ปลุกตื่นขั้น ยู อาร์ จากเดิมเนี่ยมันมีความเร็ว สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะ หากเราอัพไปเป็นเลเวลที่สองได้ มันจะคุ้มกับตั๋วดำที่เราจะต้องสูญเสียให้กับมันหรือไม่ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรู้จักตัวละครของเขาแบบเจาะลึกจัดหนักจัดเต็มก็อย่าลืมที่จะช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในซูเปอร์จีนอ๋อสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการ Review เจ้าตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นก็คือเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ และการ Review ของผมในครั้งนี้กระผมเองจะมาทำการ Review skill ของเขาทั้งหมดที่อัปเกรดมาใหม่นะครับผมแบบปั้นจนสุดห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงพร้อมกับ passive skill ปลุกตื่นขั้นที่สองรวมไปถึง ultimate ของเขายังคงเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวอีกด้วยและจากเท่าที่ผมไปแปลรายละเอียด skill มาบอกเลยว่าเป็นการอัปเกรดอัพขั้นที่ดีมากๆนะคือถ้าเพื่อนๆท่านใดถ้าเกิดว่าดองตั๋วดำไว้สามร้อยใบรวมไปถึงตัวอุปกรณ์เฉพาะจำนวนเจ็ดสิบใบผมมองว่าซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมใน meta ที่ใกล้จะจบลงของตัวละครที่เป็นกลุ่มหมู่ดาวทั้งหมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะที่ตัวละครในคอนเซปต์ของกลุ่มหมู่ดาวนะตรงนี้จะมาเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวปีใหม่ปีหน้าเตรียมตื่นเต้นกันได้อย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวเกมของเขาได้ spoil มาแล้วว่ามันมีลิขสิทธิ์ตัวละครทั้งหมดในอนิเมะวันพันแมนซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองและซีซั่นสามที่จะมาในปีหน้านี้เพื่อนๆท่านใดที่เลิกเล่นไปแล้วแล้วได้ฟังคลิปนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้รีบกลับมาเล่นเลยนะยิ่งถ้าเกิดใครเป็นแฟนๆเรื่องของวันพันแมนด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดครับอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขามีการแจกตั๋วดำจำนวน หนึ่ง ร้อย ใบด้วยนะใครที่อยากได้รับกิจกรรมตรงนี้แนะนำว่าให้รีบดาวน์โหลดมาเล่นเลยลิงก์ดาวน์โหลดตัวเกมนี้จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไปติดตั้งเล่นกันได้หมดหากมีปัญหาอะไรคอมเมนต์สอบถามผมมาได้อย่างเต็มที่เลยนะจ้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูความสามารถทั้งหมดของเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ กันแต่ก่อนอื่นผมขอรบกวนเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากมันมีโฆษณา
หมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ ซี พี ยู ร้อนแรงจนเกินไป จัดนี่ไปเลยครับ ยู จี Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึง สิบ บาท และตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android iOS ยู จี Phone จัดให้ไม่มีผิดหวัง ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ ยู จี Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับ
หลังจากรับชมโฆษณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทั้งหมดกันดีกว่านะครับอย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของ ultimate นะซึ่งจากเดิมเนี่ย damage จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการ boost ความเร็วในแถวเดียวกันกับเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ยังสามารถทำการบล็อกลูกไฟฝั่งศัตรูได้จำนวน สาม แต้มนะครับผม หนึ่ง รอบอีกทั้งถ้าหากฝั่งศัตรูอยากจะใช้ ultimate หรือทำการไล่โจมตี ultimate นะครับเขาต้องใช้ลูกไฟเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแต้มเป็นจำนวน สาม ครั้งในหนึ่ง turn ซึ่งความสามารถในตรงนี้เขาสามารถใช้ได้ทุก turn เพียงแค่แต่ละ turn เนี่ยเขาจะจำกัดครั้งเท่านั้นส่วนถ้าหากเราทำการอัปเกรดมาเป็นอุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาวตัวละครของเขาจะ damage เพิ่มขึ้นทันทีเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งการเพิ่มความเร็วในแถวเดียวกันกับเขาจะจัดหนักจัดเต็มมากๆครับขาดอีกแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอันนี้คือใส่มาทำไมก็ไม่รู้นะครับจำนวน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริงผมว่าถ้ามันขาดขนาดนี้เนี่ยยัดไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยก็น่าจะแจ่มที่สุดส่วนการบล็อกลูกไฟจากเดิมบล็อกสามแต้มอันนี้บล็อกไปเลยครับผมสี่แต้มส่วนในเรื่องการบังคับใช้ลูกไฟเพิ่มขึ้นหนึ่งแต้มจะสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่สี่ครั้งหากซอมบี้แมนอัพอุปกรณ์เฉพาะสามดาวมาเจ้าตัวแฟลชระดับ ยู อาร์ คือตก meta ทันทีเลยครับในส่วนนี้อีกทั้งความสามารถรายละเอียด skill ultimate ของเขาก็ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดได้อีกและไอการเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะระยะเวลาคืออยู่ด้วยกันทั้งหมดสองรอบหรือสอง turn โดยรวมผมมองว่า ultimate ของเขาอุปกรณ์เฉพาะสามดาวตรงนี้จำเป็นแล้วดีมากๆครับคุณผู้ชมได้ทั้งการบล็อกลูกไฟที่เพิ่มมากขึ้นได้รอบบังคับการใช้ลูกไฟเพิ่มมากขึ้นส่วนความเร็วก็ยังมากขึ้นแบบมหาศาลอีกทั้งยังเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนภายในทีมทั้งหมดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวไหนที่เป็นตัวละครสาย damage ในทีมเรานี่คือยิ้มแบบหวานเจี๊ยบเลยนะคุณผู้ชมความสามารถแค่เรื่อง ultimate เนี่ยคือโอ้โหมีประโยชน์ต่อทีมโคตรๆแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู passive skill ติดตัวกันต่อครับซึ่งเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ จะมีอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบหลีกความเสียหายและตัวละครของเขายังสามารถตายเกิดได้อีกนะครับผมจำนวน สาม ครั้งฟื้นฟูเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนนี้ต้องมีเพื่อนอยู่ในสนามด้วยนะถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนในสนามเมื่อตัวละครของเขาเลือดหมดปุ๊บก็คือจะตายเลยทันทีแต่พอเราอัปเกรดมาเป็นห้าดาวเหลืองนะครับอัตราการหลบหลีกจะอยู่ที่ เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ยังเยอะครับคุณผู้ชม ส่วนการตายเกิดจะอยู่ที่ สาม ครั้งเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าเลือดในการฟื้นฟูจะเพิ่มเติมมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็การทำห้าดาวม่วงคืออย่างสุดครับ เพราะว่าอัตราการหลบหลีกอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมตายเกิดยังสามารถทำได้สูงสุด สี่ ครั้งด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห บอกเลยว่าดีมากๆครับ แล้วก็เลือดที่เขาฟื้นฟูเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เอาเป็นว่าการทำห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงตรงนี้ยังไงก็คุ้มอยู่ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความสามารถสุดท้ายอันนี้คืออย่างพีคครับผม เพราะว่าเจ้าตัวละครซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ จะทำการ buff ความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองจำนวน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีการชำนาญการทะลวงด้วย ซึ่งเมื่อเราใช้ ulti หรือโจมตีไปเนี่ย มันก็จะยังเพิ่มพลังโจมตีในส่วนนั้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากเราอัพมาเป็นเลเวลที่สอง ความเร็วเพิ่มเติมมาทันทีครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติอันเดิมคือ สามสิบสอง อันนี้จับยัดมาแบบเกือบเท่าตัวนะ โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเร็วแบบเร็วจัดๆ อุปกรณ์นี่แทบไม่ต้องไปเน้นความเร็วเลยนะครับ เพราะตัวมันนี่เร็วมากๆอยู่แล้วนะ ส่วนชำนาญทะลวงก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสที่จะคว้าตัวนี้ได้แบบ สามร้อย ตัวดำหรือถ้าเกิดดวงดีมันออกมาครบๆจัดไปเป็นลูกที่สอง แล้วก็จัดหนักจัดเต็มในเรื่องอุปกรณ์เฉพาะสามดาวของเขายังไงก็คุ้มแบบคุ้มมากๆนะครับ เพราะความสามารถของเขาในส่วนนี้เนี่ยสามารถใช้งานกับทีมของเราไปได้เกือบยาวเลยนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนหน้าจะมีตัวละครตัวอะไรมาแก้ทางหรือเปล่าเห็นว่าจะเป็นเจ้าตัวด้วงระดับ ยู อาร์ เวลเวลมานิดๆซึ่งในส่วนนี้เราเองก็ได้แต่ลุ้นนะครับว่าไอ้ความสามารถของมันจะเป็นแบบไหนแต่เห็นเขาบอกว่ามันจะมีการสะท้อน damage ที่แรงมากๆแต่ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมันเยอะนะครับเผื่อตัวละครของมันไม่ได้มาแบบตาม spoil เป๊ะๆนะเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ ตัวนี้สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แบบจัดหนักจัดเต็มหากผมมีเวลาจะทำการตอบกับเพื่อนๆทุกๆท่านแบบทันทีนะครับและสุดท้ายนี้แบบไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน